ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Don't Shoot the Puppy นะคะ หรือว่าห้ามยิงหมานะคะ โอ้ใครจะไปทำได้ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ เฮ้ย มันเล่นยังอะ มันเล่นยังไง อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว อยู่นิ่งๆมาอยู่นิ่งๆ อย่านะ อย่านะหมาก็เดินไปกับรอยยิ้ม ผ่านแล้ว มีเลเวล2ด้วยดูดิ มีเลเวล2แล้ว ช้าขึ้นช้าขึ้นช้าขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ช้าขึ้น เดินเร็วๆหน่อยได้ไหมหมา เฮ้ย ช้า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  เราไม่ใช่รถเมล์สาย8 ต่อกันด้วยเลเวล3เฮ้ย อะไรอ่ะโฆษณา ไอ ต้องเริ่มใหม่ซะนี่ คราวนี้ โฆษณาอะไร ไม่สนใจ โฆษณามันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว ไอ้หมอกวน จะไปยิงตายเลย สีแล้วสีแล้วสีแล้ว อย่าหยุด หยุดแป๊บ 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 หยุด หยุด หยุดไปยิงไส้แตก โอ้ไปก็ได้เว้ยดื้อดื้อดื้อ เฮ้ยไปสักที5ก็ไม่มีอะไร อะไรอ่ะมันเขียนว่าอะไรหรอ ตรงป้ายมันไม่ใช่รูปไอ้นั่นนี่นะ เดี๋ยวไปยิงใส่แตกเร็วๆหน่อยสิก็ได้ก็ได้ก็ได้ ด่านที่6อุ๊ยลูกบอล ช้ากว่าเดิมอีก เอาไงดี โอ้ย ช้าจังเลยหมาเอ้ย มา มา มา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  ยิงไส้แตกเลยยิงจะ เอาเข้าไปมีการไปเด้งใกล้ๆเสาด้วย เดินช้าไปไหน โอ้ยปืนลั่น ปืนลั่น เฮ้ย รอมันรอมันและรอมัน เราจะต้องรอไปถึงไหน เหมือนกำลัง เกิดความวุ่นวาย เจ้าหมาบ้านี่ใครแค่รับเลี้ยงเนี่ย แล้วทำไมถึงรับมาเพราะความน่ารักใช่ไหมล่ะ บ้า น่ารัก บ้า น่ารักเอาปืนยิงตูดเลย ทำไมนายต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวปัดยิงไส้แตกเลยไอ้หมา หมาไม่ได้ผิดซะหน่อย ก็หมาเป็นอย่างนี้ของหมา หมาผิดด้วยเหรอ ด้วยความน่ารักของหมาจะไม่มีใครสงสัยหมา ว่าหมาทำอะไรผิด หมาชั่ว ด้วยความน่ารักของหมานะ น่ารักฟรุ้งฟริ้ง มันคืออะไรสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ เอ้ย คืออะไร คืออะไร อุ้ยตายพื้นลั่น คืออะไร ไอ้หมาบ้า เฮ้ยเรากลับมาแล้วนะถ้าไม่อยากได้ bad end ก็หยุดยิงซะ แป๊บหนึ่งขอมันก่อน โอเค มามามาแล้วมามาแล้ว ไม่หมา มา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 ถ้าไม่อยากได้ bad end ก็หยุดยิงจุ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 ไม่ควรหยุดไม่ควรยิงนะจ๊ะ เฮ้ยเดินช้าจุงเบยอุ้ยรู้สึกข้อเข่าเสื่อม เดินช้าๆดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคร้าย พอสักทีเดี๋ยวนี้มัน5 นาทีแล้วนะ5 นาที10 นาทีกว่า เดินเร็วๆหน่อยสิ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เดินช้าๆจริงๆเลยเดินเร็วๆก็ไม่ได้ โอ้โห นี่คืออะไร มี skip level ด้วยหลอกล่อเต็มที่เลย มาร้องกลรักไม่ได้แอมไม่ได้แอม ทำไมมันตัวเล็กจังเลยเนี่ย เฮ้ยเราเป็นโรคสายพันธุ์ดีเราต้องตัวเล็กเป็นธรรมดาแบบเขาเอาชิวาว่ามาใส่ โอ้ตลกอะ ตลกมาก โอ้เกมก็จบทีเถอะ เมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไอเกมนี้มันสอนอะไรได้บ้างนอกจาก มีค้อนให้ตอกด้วย ไม่ได้แอมค่ะ ไม่หรอกไม่มีวานขี้เกียจแล้ว หลอกล่อไม่ได้วะต้องคิดแผนการอื่นคิดแผนการคิดแผนกันเดี๋ยวเอาค้อนไปตอกเลยเนี่ย คิดแผนการต้องคิดแผนการเบล ต้องคิดแผนการต้องคิดแผนการคิดแผนการแผนการแห่งมา อะไร มืดจัง มันจะมืดไปไหนใครนั้นปิดไฟ ต้องหาให้ได้ความจริง ทำไงดี คันจุงเบย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขี้เกียจเล่นไหมแล้ว จบสักทีได้ไหม ไอ้หมาบ้าได้สักที เอ้ยไม่มีปืน ไม่มีปืน คืออะไรงงจุง คืออะไรไม่มีปืน คืออะไร เราก็ไม่กล้าจะเสี่ยงขยับเมาส์เนาะ ไม่กล้าจริงๆอะ เฮ้ย ขยับเมาส์จะเป็นไรโอ้ เอาเป็นว่าลงได้เล่นได้แค่นี้จริงๆนะคะ เพราะมันฟ้ามากเลย แค้นแค้นแค้น แค้นไอ้หมาบ้า โสดประสาทหูฉันแตกเพราะแกนี่นี่ ยิงมันเลย หมา นายจะเลิกกวนหรือยัง ไม่ แน่ใจ แน่ เอาไปกิน ได้เปรียบ นายจะเลิกกวนไหม ไม่ แน่ใจ แน่เอาไปกินนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> ไปสู่สุคตินะหมาน้อย ไม่ต้องอวยพรจังเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเกม Don't Shoot the Puppy ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บายนะ มาว่าไปแล้วบ๊ายบาย